ก็มีเวลาซ้อมก็ ทุกวันแหละครับ แต่ว่าจะแบ่งเวลาซ้อม
เอาจริงเรามาเร่งได้กี่วันอย่างนี้ดีกว่า
มันเร่งได้กี่วันช่วงสองอาทิตย์หลังนะครับ
สองอาทิตย์หลังนี่เราเริ่มเร่งเพื่อที่จะมาสู้ในไฟต์นี้แล้วเป็นไงบ้างบรรยากาศเมื่อวาน
ครับ อ่าบรรยากาศเมื่อวานผมไม่ได้ไปนะครับเมื่อวานผมทำงานที่ผมประชุมบริษัทด้วยครับผมก็เลยไม่ได้มา
ไม่ได้ไป อ๋อได้ได้ดูได้ดูอยู่บ้างเป็นไงน้องๆ
ได้ดูครับได้ดูครับ เมื่อวานนี้ก็เห็นเพื่อนๆต่อยก็ รู้สึกเราเรารู้สึกว่าเออ
ใจเต้นไหม
ดีครับรู้สึกดี
ตื่นตื่นเต้นไหมครับหรือว่ายังไง
ตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นอยู่แล้วครับ เห็นเพื่อนต่อยจะได้น้องๆ หรือว่าคนที่ดูอยู่ก็ได้รู้เลยว่าพวกเราต่อยกันจริงๆ ไม่ได้แบบว่ามาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเป็นเพื่อนกันก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อืม แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างร่างกายเต็มสิบให้เท่าไหร่
อ่าร่างกายเต็มสิบผมให้ผมสักแปดแล้วครับแปด
ไม่ได้ไม่ได้มั่วไม่ได้นิ่มกันเอาตรงๆบอกกันตรงๆเลยได้ประมาณสักแปด
อ่าครับแปด ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะด้วยเรื่องราวต่างๆเรื่องของกระดูกเรื่องอะไรที่ลองซ้อมแล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่ชัย
ครับ เจ็ดแปดประมาณนี้แหละก็คือมวยอ่ะผมไม่เคยต่อยมวยแล้วผมก็เป็นคนไม่เคยออกกำลังกายเลยแล้วเวลาเราซ้อมอ่ะมันชอบปวดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ย
พอพอเริ่มเร่งออกกำลังกายนิดหน่อยแล้วมันมี
อ่าครับ พอเราเป็นเราก็ผ่อนก่อนพักก่อน
ครับ
ถ้าคือคือแนะนำทุกคนเลยนะครับ ว่าถ้าถ้าคนที่จะออกกำลังกายอ่ะอย่าไปเร่งตัวเอง
อืม
ให้พอรู้ว่าร่างกายตัวเองอ่ะ เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วเราก็ต้องผ่อนก่อนพักก่อนสักวันแล้วค่อยไปค่อยไปซ้อมอีก
ครับ
ครับ ถ้าถ้าเราฝืนร่างกายไปมันอาจจะเป็นหนักถึงเข้าโรงพยาบาลได้
อืมโอเคครับพี่เดี๋ยวไปขั้นตอนกันต่อไปนะ
ครับโอเคครับ
แรงๆเลยแรงๆเลยแรงๆเลย ต่อยจริงเนี่ยต่อยจริงเลย ต่อยไปนะต่อยไปนะไม่ยุบเลย อ่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
คุณโทรศัพท์เราโทรศัพท์
แรงๆเลยแรงๆเลย ต่อยจริงเลย
อุ้ย วันนี้มันร้อนๆนะ อืมใช่พี่หนึ่งวันนี้ร้อนๆนะ สวัสดีนะคะทุกคน
เย็บแรงๆเลยเย็บแรงๆเลย
เปิดหน้าให้แรกเลย
แรงแรงแรงเลย รวมตัวเว้ยรวมตัวเว้ย รวมตัวเว้ยรวมตัวเว้ย
มันน่าแย่ไป
ต่อยตัวเว้ยต่อยตัวเว้ย สองมา
เหลือเก้านาทีแล้วเร็ว
ดีแล้วดีแล้ว
แรงเต็มที่เลย
ใกล้แล้ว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  แย่ไปแย่ไปแย่ไป
เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องกันแล้ว
สามสิบวิแล้ว
โอ้ยแรกกันโอ้ย
โอเคครับ